สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านมาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกอีกแล้วนะคะ วันนี้มาดูเรื่องราวกกอก The Series วันนี้เป็นไร เป็นยังไง วันนี้พี่อุ๊บวิริยะเดินทางมาที่บ้านแม่น้องชมพู่ที่บ้านกกอกนะคะ ก็เป็นเรื่องดีๆนะเป็นมุมดีๆพี่อุ๊บบอกว่าวันนี้พี่อุ๊บเนี่ยมาดีนะ มาทำให้เกิดประโยชน์ในชุมชนบ้านกกอกไม่ได้มาย่ำยีใครนะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้พี่อุ๊บมีการ อุดหนุนนะอุดหนุนก็เป็นเรื่องดีๆอุดหนุนผ้าผ้าผ้าคลามกับแม่น้องชมพู่ไปสองผืนเนี่ยเจ๊สีเนี่ยหรือว่าแอดมุดาไกลบ้านเนี่ยก็ไปเห็นอยู่ไปดูในไลฟ์สดของพี่อุ๊บอยู่นะคะเพื่อนก็ พี่อุ๊บก็พูดมุมมองผู้ใหญ่เราฟังแล้วก็ก็ ก็ดีนั่นเพื่อนพี่อุ๊บบอกว่าเรื่องราวที่ผ่านมาถ้ามีการอโหสิกรรมให้กันได้จะเป็นเรื่องดี แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาถูกไหมคะ ก็ขอให้เรื่องราวดีเกิดขึ้นไวๆนะคะ วันนี้ทราบว่าลุงพลกับป้าแตนไปไหนไปนู่นสวดมนต์อยู่ที่วัดดานพระอินทร์ลุงพลกับป้าแตนแกก็ไม่ได้หนีไปไหนหรอก เอฟ ซี ก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่ว่าแกหนีเวลาพี่อุ๊บมาแกไม่ได้หนีแกไปสวดมนต์นะคะ ไปทำจิตใจให้มันมีความสุขสงบร่มเย็นที่วัดดานพระอินทร์ไปดู detail ข่าวกันค่ะ
สาธุสัพพตาปริโรเจมิสัพพตาปริโรเจมิสัพพตาปริโรเจมิสภากลุโนกาปริโรเจมิสภากลุ
จะมีเสียงต่อต้านมาทำไมคือน้ำลายตัวเองมาทำไมบางทีเราก็บอกเฮ้ยทำไมต้องมาแบ่ง คือบางคนเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาก็ไม่เคยมาสัมผัสพวกเราแล้วก็ไม่เคยมาที่นี่พี่มาเป็นสิบครั้งแล้วพี่ยังมีความรู้สึกที่ดีตรงนี้ก็ถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องปลงอโหสิกรรมกันนะคนก็รู้สึกดีแต่พี่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะ
เมื่อกี้เห็นก่อนมาไปแวะอยู่ตรงลานพญานาคไปทำอะไรอะครับลุง
ต้องไปซื้อหวยชุดผ้าพื้นเมืองเราก็ธรรมดาประมาณนี้เป็นไงจะได้อยู่ที่ไหนตอนนี้ร้านไหนครับเราอยู่ร้านไหนที่มาทางนี้ตอนนี้
ร้าน
ร้านไหนแม่ลงร้านด้วย
ต้องสอนน้องด้วย
แล้วแล้วเห็นบอกพฤษภา
เอาเลยเอาเลยครับครับครับ
พฤษภายังไม่ทำค่ะทีแรกก็คิดว่าจะทำแล้วค่ะปรึกษายายอยู่
ก็จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพก็จะมีบอส
แต่ยายยายบอกว่าน้องตายแบบนี้คือถ้าจะให้ให้น้องได้รับผลบุญจริงๆต้องหลังสามปีค่ะ
เราจะนั่งเราจะยืนดิ
นั่งก็ได้ครับนั่งก็ได้ครับผม
กับพื้นนะกับพื้นนะกับพื้นนะกับพื้นอยู่กลางแบบไหนวะ ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องปลาต้มนะยังไงก็อ่าเดี๋ยวพี่จะช่วยทำหมันเพราะสงสารเขาไม่อยากเขามีลูกทีนี้จะเราจะทำในเมืองเราจะต้องมีรถเอาไปได้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะได้ติดต่อแล้วก็ไอ้นี้เมื่อกี้ดูแล้วอวัยวะเพศมันตุ่มตุ่มแสดงว่ามันโดนไปแล้วก็ต้องอาจจะเป็นช่วง ต้องแอนช่วยดูหน่อยเลยเราพี่ไปเจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้วใกล้
ฝากฝากผิดคนหรือเปล่าฝากพี่ตินะเรื่องแบบนี้ต้องฝากพี่ติ
พี่ติเขาหุ่นดีขึ้นนะ แสดงว่าเขาวิดพื้นบ่อยออกกำลังกาย ก็รู้สึกดีใจว่ามาครั้งนี้เจอคุณตาชาญเจอคุณยายสมควรเจอคุณพ่อนามัยเจอคุณแม่สาวิตรีทุกคนแล้วก็คนที่กกอกยินดีต้อนรับว่าแต่มีบางคนที่ไม่ใช่คนกกอกเขามาด่ามาทอว่าอย่ามามาทำไมคือน้ำลายตนเองแหมก็พี่พูดสิบครั้งเก้าครั้งเหมือนกันหมดครั้งอีกอีกครั้งหนึ่งไม่เหมือนแต่บางคนพูดสิบครั้งไม่เหมือนกันสักครั้ง
ใช้พลังงาน
<laughs> จริงๆนะก็ไม่ที่นี่มันมีสิ่งที่ดี
ค่ะ
เรามาแล้วเราเรามีความสุขมันมีอะไรมันมีความธรรมชาติมีมิตรภาพเพราะนี่คุยกันบ่อยๆนะสมัยก่อนนะฉันแอบมาหาเขาบ่อยๆนะไม่ได้มาตีท้ายครัวนะมาหาปลาส้มแอบมาต้มส่งนมส่งอะไรมาให้แล้วก็ช่วงหนึ่งเราก็เหมือนแบบอุ้ยต้องแบบลำบากใจอะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกสบายใจ
ค่ะ นะ มาหาปลาส้ม ซื้อไก่ย่างมาให้ปลาส้มใช่ไหมแอบมา
ก็ ครับ อ่าฝากที่ฝากมาด้วยเพราะบางทีก็คิดเอ๊ะจะดีไม่ดีจะไงบางทีเราต้องเข้าใจแต่ไม่มีอะไรครับเพราะว่าสิ่งดีๆพี่ว่าคนเราคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆก็เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเห็นคุณหมอปลาจะมาเมื่อคืนตีสี่ตื่นตีสี่แล้วก็มานี่เลยแล้วก็มาสนามบินแล้วไปอยู่ไปอยู่เตางอยต้องสองสามชั่วโมงเพราะว่าหมอปลาคุณน้ำฟ้าไปรับพระมหาไพวันที่นครพนมเพราะว่าตีตั๋ว รู้สึกจะจะคลาดเคลื่อนกัน ของพี่มาลงสกลเขาคิดว่าเต็มจริงๆคนว่างก็เดี๋ยวคงจะมานี่ก็ดีใจด้วยที่ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันโอเคแล้วมันรู้สึกมันมัน คือหลายๆคนพี่คิดว่าคงจะดีใจด้วยที่หมอปลาจะมาหาแม่อะไรเงี้ยด้วยรอยยิ้มมิตรภาพและอย่างพี่เอง เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนพี่สาวไม่ทิ้งน้องน้องอยู่แล้วก็เลยมาให้กำลังใจหมอปลาด้วยนะสบายดีคุณพ่อพูดบ้างแต่ แล้วตอนนี้
เมื่อคืนพ่ออัดคลิปพูดเยอะใช่ไหม
เหรอเหรอฮะ
ก็เลยหมด
หมดแล้วพูดหมดแล้ว
เออได้ได้
ตอนนี้เราทำช่อง YouTube กันด้วยค่ะ
เหรอเป็นช่องอะไรครับอ่ะฝากเลยอ่ะช่องช่องอะไร
ค่ะ ช่องแม่น้องชมพู่
แม่ช่องแม่น้องชมพู่เปิดมานานหรือยัง
ค่ะ กี่วันสองวันนะ
สองสาม
อ่ะช่วยช่วยช่วยกัน
สอง
วัน
ดันนะช่วยกันดันเดี๋ยวจะจะได้เพราะว่า
สามวันค่ะ ช่วยดันร้านผ้าที่เปิดเพจใหม่นะคะ
ค่อยๆดี
อ่าชอบคนที่ทำมาหากินโดยอาชีพอ่าสุจริตตอนนี้พี่โอเคสนับสนุนเดี๋ยวจะอุดหนุนด้วย
แม่ชมพู่คะหันมาทางกล้องคุณอุ๊บนะคะ
นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะอุดหนุน
ค่ะอ๋อกล้องคุณอุ๊บค่ะ
เดี๋ยวได้ได้ไม่เป็นไรครับแล้วกล้องไหนก็เหมือนกันก็เดี๋ยวจะอุดหนุนอ่ะเดี๋ยวเดินดูผ้าเดี๋ยวพี่จะไปเริ่ม
ขยับเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อก่อน
ค่ะ
ไปไปที่จะ
อยู่กันหนึ่งค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เอ้า
ครับ
นั่งพี่นั่ง เต็มกว้างเลยกว้างไหมเดี๋ยวเข้าไปใกล้คุณแม่อยู่
รักกันรักกันเข้ามา
เหมือนบ่าวสาวมาจับข้อปุกข้อมือ
หนาวมาก
อ่า
หนาวจนเหงื่อแตกแล้วพี่อุ๊บหนาวมาก
ครับ
พร้อมครับผม
แต่แม่ต้องนั่งทางนี้
อ่ะถามอะไร
พี่อุ๊บคะวันนี้มาที่บ้านแม่น้องชมพู่อีกครั้งเนี่ยความรู้สึก
แกอย่างเงี้ยไหมคะ
กล้องโทรศัพท์กูแล้วนี่
เปลี่ยนไปจากเดิมไหมคะพี่
มันโล่งเพราะมันมันมันอะไรบางสิ่งบางอย่างมัน
เอาลงมาเอามาถ่ายมา
มันออกไปจากภูเขามันยกออกจากภูเขาเหมือนยกภูเขาออกจากอก ยกออกจากภูเขา มันรู้สึกสบายใจโล่งแล้วมันมีความสุขอะถึงว่าแบบจริงๆคนเรามีเงินเยอะแยะมากมายแต่ถ้าจิตใจไม่สบายมันก็ไม่มีความสุขสุขมันอยู่ที่ใจเราจริงๆวันนี้จริงๆเลยแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ต้องการคือมาให้กำลังใจหมอปลาคุณน้ำฟ้าเหมือนที่เคยมาเขาก่อนเซอร์ไพรส์หมอปลาไม่รู้นะป่านนี้ป่านนี้คงรู้แล้วอะ <laughs> แฟนแฟนคลับฉันก็ไวจังเลย เอฟ ซี ฉันก็ไวรู้แบบเตรียมกับคุณน้ำฟ้าไว้มาเซอร์ไพรส์เพราะว่าหมอปลาเขาก็จริงๆเขาก็ไม่ไม่เขาบอกสองคนเนี่ยแกสองคนน่ะไม่อยากให้มาด้วยกันเพราะอารมณ์แรง
อืม อืม
แบบไปที่ปะทะกันที่ร่างทรงอ่ะวิดวิดกันทั้งคู่เขาก็เลยเป็นห่วงไม่อยากให้พี่กับคุณหมอปลาไปด้วยกันแต่ทีนี้เรามาให้กำลังใจมาเหมือนแบบเป็นพี่เป็นน้องกันทุกสุขด้วยกันแล้วพี่ก็ไปอยู่กินบ้านเขามาหลายวัน
ค่ะ อ่า อืม อืม อืม
ก็เป็นมิตรภาพที่ที่ดีมากๆแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมาครั้งนี้ก็จะมาหาคุณแม่สาวิตรีกับคุณพ่อนามัยด้วยก็อย่างเหมือนเดิมมาหาปลาส้มมาหาทุกคนผู้ใหญ่ผู้เฒ่ามาไหว้หมดคุณตาชาญคุณยายสมควรคุณยายอุ่นอะไรฮะแล้วเพื่อนๆหลายๆคนก็ไปมาหมดแล้ว
อืม อืม อื
ว่าความรู้สึกว่า
ม
มาอีกแต่ก็จะมีเสียงต่อต้านมาทำไมคือน้ำลายตัวเองมาทำไมบางทีเราก็บอกเฮ้ยทำไมต้องมาแบ่ง
อืม
คือบางคนเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาก็ไม่เคยมาสัมผัสพวกเราแล้วก็ไม่เคยมาที่นี่พี่มาเป็นสิบครั้งแล้ว
อืม
พี่ยังมีความรู้สึกที่ดีตรงนี้ก็ถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องปลงอโหสิกรรมกันนะมันก็รู้สึกดี
อืมอืม อืม
แต่พี่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะบางคนบอกโอเคปงปงปงได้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 แต่ทำไม่ได้ต้องใช้ระยะเวลาแต่ต่อจากนี้ไปคิดว่าโอเคอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ที่เห็นการพัฒนาการเขานับจากบ้านจากร้านจากอะไรก็รู้สึก
ค่ะ อืม
เป็นสิ่งที่เรามีความสุขด้วยอย่างน้อยเขาทำมาหากินเลี้ยงชีพตัวเองด้วยอาชีพสุจริตอะมันดีสุดยอดมากพร้อมที่จะสนับสนุนที่จะช่วย
อืม อืม
ดูแลกันเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับ
ค่ะเมื่อกี้เห็นก่อนมาไปแวะอยู่ตรงลานพญานาคไปทำอะไรอะครับลูก
ต้องไปซื้อหวย
อ๋อ
ไปซื้อหวย
<laughs> งวดที่แล้วถูกตั้งแสนกว่าบาทก็ซื้อที่เต่างอยตกเกาะงวดที่แล้วมาวันที่สิบหกมาไม่ได้แวะเพราะว่ามันมาทำงานกันด้วยมาเช้าบินมาบินเช้ากลับเย็น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องรีบเร่งอ่าวันนี้ก็เลยเพราะเป็นคนที่เชื่อตัวเลขวันนี้ก็เลขพระเทพหกหกหรือไม่ก็ห้าสิบเอ็ดปีช่องสามอะไรประมาณนี้มันก็จะมีตัวเลขอยู่ในใจเพราะเป็นคนที่จะวิเคราะห์ตัวเลขค่อนข้างเข้าอีกหน่อยก็จะเป็นอาจารย์อุ๊บแล้ว <laughs> นะครับ
อืม อืม อ่า เห็นว่าเดี๋ยวจะมีการมาจัดกิจกรรมหลังสงกรานต์ตรงนี้จะเชิญใครอะไรยังไงบ้างครับลูก
ฮะ ก็อ่าชื่องานก็เป็นถนนคนเดินกกอก
อืม
ก็ที่เล็งๆไว้ก็เนี่ยป้าถอนตะเมาะนะฮะแล้วก็เนี่ยเหล่าเด็กๆเพราะว่าครั้งที่แล้วเด็กๆเขามีความฝันที่อยากจะเดินแบบกันแต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีมันก็ดับความฝันเด็กไปก็อยากจะทำครั้งนี้อย่างน้อยก็เป็นการแก้มือเป็นการให้โอกาสเด็กๆที่หลายๆคนที่อยากจะเดินเพราะ
อืม อืม
ที่มาครั้งที่แล้วที่มาถ่ายมิวสิกวันที่สิบหกมีนา
อืม
พ่อแม่เด็กหลายคนมาหาโอ้โหเสียดายงานจังเลยอยากลูกฉันอยากเดินคุณอุ๊บจัดได้ไหมก็เลย
อืม อืม
อ่ะจัดเลยคุยกับหลายๆคนแล้วคนจะทำเพราะมันไม่ต้องลงทุนอะไรเลยและสิ่งที่ต่างๆจะตามมาคือเศรษฐกิจ รายได้ชื่อเสียงของกกอกเรามาทำให้เกิดประโยชน์ไม่ได้มาย่ำยีและจะทับทามสองคู่นี้ด้วยก็เดินผ้าโปรโมทผ้าพื้นเมืองตัวเองเลยแล้วมันก็มีอ่าเขาเรียกค่าตัวค่าเดินนิดๆหน่อยๆอะไรไปเพราะเราไม่ใช้คนฟรี
อืม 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 เห็นว่ามีเสียงเรียกร้องว่าให้น้องสดิ้งไปเดินด้วย
ด้วยสดิ้งจะเดินเดี๋ยวจะ train ให้ค่ะ
อ่า
สดิ้งด้วยเขาบอกมีสดิ้งมีแฟนคลับบอกให้น้องสดิ้งเดินด้วยเขาบอกคุณพ่อสาวิตรีคุณแม่สาไอ้คุณคุณแม่คุณพ่อมาเดินด้วย
อืม อืม
ส่วนนักข่าวคุณแนนพี่ติจะเดินก็โอเคค่ะ
อืม
พี่โจด้วยเดี๋ยวอยู่ไหนดิฉันจะจัดให้ชุดว่ายน้ำ summer นี้เลยนะเหงื่อแตกพลั่กเลย
ขอเป็นผู้ชมใช่ไหมพี่
ก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวอ่าคุยกับอะไรนะเขาเรียกอ่าวัฒนธรรมของมุกดาหารจะต้องเข้าพบกับท่านผู้ว่าในอำเภออะไรประมาณนี้เพราะว่า
อืม
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะว่าคนอาจจะมองอีกมุมหนึ่ง มึงทำเพื่อสนองตัณหาตัวเองหรือเปล่า
อืม
ทำสวนกระแสตัวเองหรือเปล่าทำเพราะว่า มีความอะไรอะ คิดในใจมันมันไม่ดีอะทำเพื่อเย้ยหยันหรือเปล่าไม่ใช่เลย
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ